เข้าสู่ช่วง Mart in Trend แล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆกันคุณนัท
ครับ
ใช้ QR code
ฮะ
อยู่บ้างแล้วนะคะก็
ฮะไอ้ที่เต็มตัวยึกๆเยอะๆ
ที่ส่วนมาก
เหมือนเขาวงกตนะฮะ
จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ฮะตอนนี้ฮอตนะ
ฮอตค่ะ
ขนาดตาม บินบอร์ดที่ไหนเนี่ยใหญ่ๆนี่ยังต้องมีไว้นะครับครับ
เพราะพวกนี้ใช้ง่ายแค่ไปสแกนมาแล้วก็จะได้ดูรายละเอียดได้เลยนะคะปรากฏว่าก็มีความพยายามที่จะใส่ลูกเล่นลงไป
ฮะ ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ QR code ไม่ได้เป็นตัวยึกยือสี่เหลี่ยมอย่างที่คุณนัทพูดอย่างเดียวแล้วเท่านั้นแต่ว่ามีดีไซน์
อย่างเดียวแล้วใช่ไหม อ๋อ ครับ
นะคะ เราไปดูกันว่าเขาดีไซน์ยังไงในช่วง Mart in Trend ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเดนสุพีพงษ์พาณิชย์นะคะก็กลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วง Mart in Trend นะคะแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเดนก็มีเรื่องเกี่ยวกับ QR code นะคะเราเคยคุยกันมานานละว่า QR code เนี่ยทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฉลาดล้ำมากนะคะเพราะว่าเป็นสื่อทางการตลาดอันนึงซึ่ง ไม่ต้องใช้เนื้อที่มากเลยนะคะคุณผู้ชมคงจะเห็นในจอแล้วนะคะว่า QR code นั้นหน้าตาเป็นเช่นใดฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ข้อมูลทางการตลาดได้มหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานธุรกิจหน่วยงานเอกชนหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะซึ่งเป็นที่นิยมมากเดนเองเนี่ยก็จะใช้อยู่เสมอนะคะเพราะว่าเห็นแล้วเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าอะไรที่ in trend เนี่ยไม่ลองไม่ได้ไม่ลองไม่รู้นะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกลัวมันนะคะวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่เลยแต่วันนี้ QR code เนี่ยได้มีการปรับแล้วค่ะเพราะว่าคืออาจจะแบบบางคนแบบเอ๊ะไอ้โค้ดนี้มันคืออะไรแต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้ปรับปรุงเพราะว่าอยากให้คนมองในแว็บแรกเนี่ยก็สามารถที่จะสื่อได้เลยว่าอ๋อ QR code นี้เกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะเกี่ยวเนื่องบางคนก็บอกว่าถ้าเขาก็จะมีเป็นรูปร่างนะคะบางอันเนี่ยถ้าเป็นรูปร่างเกี่ยวกับดิสนีย์ก็จะมีเขียนเป็นรูปตุ๊กตานะคะหรือเป็นเกี่ยวกับองค์กรใดๆก็จะมีโครงนะคะให้เห็นว่าไม่ต้องเสียเวลาไม่ว่าจะเป็นทุกผลิตภัณฑ์ทุกหน่วยงานเนี่ยถ้าเราย่ำอยู่กับที่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ทำให้ลูกค้าและประชาชนเนี่ยไม่สนใจและไม่หวือหวาฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนลองหันมาดูนะคะ QR code นี่เขาปรับแล้วใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะใช้ QR code นั้นว่าเป็นอะไรที่ ให้ข้อมูลเราอย่างไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครอย่างวันนั้นนั้นเข้าไปเลย QR code มันก็จะบอกเลยว่า ร้านค้าแห่งนี้หรือว่าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เนี่ยมีรายการอะไรบ้างเช่นรับส่วนลดสูงสุด 50% จากการทานข้าวด้วยบัตรเครดิตไทยพาณิชย์หรือทุกวันศุกร์ทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะทานข้าวที่ไหนทุกแห่งทุกหนทั่วโลกเนี่ยก็จะได้ point ถึง10 เท่าอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปโทรถามใครเป็นอะไรที่เราสบายๆนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนบางคนแบบโทรไปเขาก็ไม่ทราบเรื่องแต่ถ้าเราเข้าไปใน QR code แล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีข้อมูลเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้ฉะนั้นลองใช้ดูนะคะใช้แล้วก็จะติดใจอย่างน้อยญี่ปุ่นเขาก็จะคิดอะไรดีๆแล้วก็นำเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยง่ายและก็สะดวกขึ้น เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในช่วง Mart in Trend ทุกสัปดาห์ด้านสุภีพงษ์พาณิชย์ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้าก้าวไกลจริงๆนะคะ
ใช่ ครับ ฮะ
ใครจะไปตามทันบ้างเนี่ยช่วงนี้
ใช่นึกว่าเป็นแต่เขาวงกตยึกยือไม่ใช่แล้วนะครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะสารพัดรูปแบบดีไซน์เท่ๆทั้งนั้น
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามีเรื่อง in trend มาให้ติดตามกันอีกด้วยในเรื่องของข่าวสังคมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์สักครู่ค่ะ
เซเลบริตี้พร้อมใจเข้าร่วมงานฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิดของโรงแรมหรูและบุคคลดัง
อยากขยายร้าน อยากปรับปรุงกิจการ แต่ไม่มีเงินทุน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคุณอีกต่อไป SME Bank เปิดสินเชื่อรายย่อยเพื่อผู้ประกอบการไทย ในวงเงินกู้ไม่เกิน 500,000 บาท ผ่อนนานถึง 7 ปี ที่สำคัญใช้คนค้ำประกันก็ขอสินเชื่อได้ ติดต่อวันนี้ที่ SME Bank ทุกสาขาทั่วประเทศ โทร 1357
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ตู้นี้น่ากดเพราะอะไรครับ
เราไม่ต้องเสี่ยงกับการที่เราไปกดเงินแล้วเราเป็นอะไรก็ไม่มีใครรับผิดชอบ คนมาจี้อย่างเงี้ยบาดเจ็บเงี้ยเขาจะจ่ายให้เลย
ตู้ไทยพาณิชย์เท่านั้น คุ้มครองทั้งคุณและเงินของคุณ
เดี๋ยวนี้อาจจะต้องคิดใหม่ละ มองหาแต่ตู้ SCB ก็พอค่ะ
วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคมและความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียวในรายการเจาะข่าวเล่าความกับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24